นั่นไง
นี่บีทจังหวะเดียว
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว
พี่บีท ได้อยู่
มาแบบสโมกแบบที่พี่บอกตอนหน้าก็พูดพูดสองแปดแดดสแกนบาย
แบดแดกแบแรช
ใช่หนัก C แผนเนี้ยหนัก C กับ B
มาเอเลย
พร้อมโนมือซี่
งั้นเดี๋ยว
ติดแท็บตรงนี้แล้วกัน
มันจะสโมกมาตรงเนี้ย แล้วมันจะ
พี่ก้าวพี่ก้าวเล่นตรงนี้ได้ปะถ้ามันตีอ่ะผมจะแฟดช็อตให้พี่ปาด ผมจะมาเล่นหลังบอม
อ่าได้ครับได้ได้เลย พี่ออก Discord แป๊บ
รอบแรกเล่นสองแล้วนะพี่แบบพี่
เล่นเล่นสองนะ
ถ้าถ้าเอมาบอกนะจะโยกไปฝั่ง ซ้าย
เริ่มหน่อยเว้ย let's go
Let's go
กล้องเห็นกระหลัดเข้า
เฮ้ผมรอบายสวนนะซีลองมา
แล้วมันสแกนกลางชาร์จอ่ะ
สโมกซีมา
อืมห้าสอง
พี่
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ก้าว
ไปสองตัวแล้ว
เอาต่อ
ผมแฟดช็อตให้ได้ สโมกปิด
ให้ให้โยกเลยปะ
โยกก่อน เอาด้วย
เฮ้ยลองบี ช็อตตัวหนึ่ง
สโมกเอไอ้สโมกซีอีกลูกหนึ่ง
ท็อปเป็นแค่เอน่าครับ
พี่จะถอยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ถอยไม่ถอยขึ้นได้เป็น
control map แล้วโยกมันเนี่ย
มาฟังเสียงโยก
ระวังนะ
แล้วเดี๋ยวมันอาจจะตีซ้ำ
ซีไม่เห็น
มันเล่นแม่เราได้ข่าวเอต้องกระแทก
มันปิดดับเบิลดอ เอ็ด
ผมแคมป์สี่ละวัดใจเลยเดี๋ยวแฟดหลังบอม
เออ
ไปยืนถือปืน
มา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 
แฟด แฟดอีกลูกพี่
ยิงสแกนหน่อย ยิงสแกนหน่อย
ยิงไม่ได้ แฟดอะ
Thirty seconds left. One enemy remaining.
สวยดิ
ผมเจ็บผมเจ็บ
ตัวนี้อยู่เอล่าสุด
มันดอกปะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ window window
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
หน้ากู
ไปลงออกดับมันดอก
อ่าอ่าอ่า
ระวัง double
เก้าเก้าดูซีทีอยู่
เวลามีแท็บ
เดี๋ยวมันดอนไม่แท็บ
ดีดี
ให้เดี๋ยวมันดอ
ดอกปะ
พี่จะตายพี่
Ten seconds left.
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
Last player standing.
ลบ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 
ไม่ทันไม่ทัน
สวยสวย
หนีไปเลย
อ้าว นึกว่าเปิดแล้ว
ห้าวิเรามีสแกนห้าวิเรามีสแกนฆ่าได้
Ten seconds left.
ตัน เดินได้ปะ
Spike planted.
เจ็บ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 
ติดซ้าย
หน้ากระดาษมัน
One enemy remaining.
ตัว สวย
ไว้
Last player standing. Thirty seconds left.
ไปมากาลาดตัวหนึ่งเจ็ด
บอมดอพี่ เดินแล้วพี่
They found my cage trigger.
เดินหลอก
เข้าเข้าเข้าพี่
เฮ้ยยิงสแกน
Found my wife.
แปดแปด
ไปหนึ่ง
ผมแปดอยู่อะขาวอ่ะ
ไอ้บอมไอ้บอม
ตาย วางพี่วาง
Ten seconds left.
วาง
บอมไอ้บอม
รอคอต่ออยู่
One enemy remaining.
ไป ไว้
ไอ้เหี้ยกูกระโดดยิงกลางอากาศไอ้สัส
อย่างเงี้ยสวย
คนเราโดน
พอตายบอมดอก
บอมดอก
ผมดอกอีกสองตัว
One enemy remaining.
ตาย
ตอนมอสแกน
ในบอมในบอมเฮ้ยเจ็บเจ็บพี่ยิงหน่อยยาวทนาย
เก้าแปดเก้า
ตัวนึงตัวนึง
โด
พี่อยู่พี่จะปาดซ้ายหรือปาดขวายิงสแกนด้วยแฟดผม
มาว่ะเฮ้ยเหี้ยสแกน
แฟดพี่
Thirty seconds left.
เบรกอันเดียวแฟดอีกลูกนึงแฟด
เฟก
Foolish, where is everyone hiding?
มันขาวอ่ะ
ขาวมีเฟกรู้ปะ
ไม่มีแล้ว
One enemy remaining. Long.
ไว้
แม่งขาวแต่แม่งเดินกลับไปหมดเลยเมาแฟดเหี้ย
เดี๋ยวแฟดเอาแฟดตรงไหนมั่งหลังบอมสองลูกหรือจังหวะแรกด้วย
หลังบอมดีกว่าหลังบอมสองลูกเลย
อ่าไป
เต้า
แฟดมีอีกลูกนึงนะ
ไปไปไป
มีลูกเต้า
แฟดสโมก
รีเทครีเทคเลย
แกนมา
ผมผมว่า เราต้อง
ลองลองช่องดัดมาลองช่องดัดมา
เราต้องอ้อม อ้อมไปสวยผมอ้อมไปก่อนผมไม่มีสกิลพี่พี่ก้าวมีไม่ไม่
โอเคโอเค
วางวางให้ซีวางให้ซี
ผมอ้อมเลย
ป้อมมันน่าจะดันเนาะ
ตุ๋ย
เออผมเล่นเอง
ตุ๋ยมาตัวนึง
Camera taken out.
สองตัวมีตัวมีตัว
ถือตายผมเจ็บ
ไปต่อ
เลน่า
เอาปืนเอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไป
ช่วยต่อคนหนึ่งช่วยต่อคนหนึ่ง
ไม่เอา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 
Cage triggered.
เจ็บ
พี่เล่นโค้ดเอ้ยพี่เล่นธรรมดา
ไอ้ตุ๋ยตุ๋ยตัวนึง
หลัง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 เอาเอาหลังเอาหลังเอาหลังก็สองคนอ่ะสองคนอ่ะ
สามสองหนึ่งมีแฟดปะ
เจ็บ ไปดิผมเจ็บ ติ๊กติ๊กบอม
หลังเครียดเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งมันมีอยู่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 
แก้ตาย
บอสบอสแอบบอสแอบ
ในบอมสองในบอมสอง
สองตัวหน้าสองตัวหน้าหลังตัวเดียวหลังเจ็บแล้วหลังตายสองตัวในพร้อมกัน
แก้แล้วแก้แล้ว
โอเค
แก้แก้แก้
โอเมนแก้ยิงโอ เมน
Last player standing.
สวย
เติมไม่ทันละ
One enemy remaining.
สวย
เดน่าเขาไม่เน้นดูดเลือดไว้เด็ก เน้นเป็นผี
ต้องวัดใจคลิกแรก
เฮ้ยมันตัดออกมา
ผมตันซีทีพี่ ถ้ามันออกมาผมตัน
ตันเลยต่อตันเลยตันเลยได้ไหม
ก็ตาย
สวย
ทีทีจะปากกู
One enemy remaining.
ต่อไป
ตายตาย
เจ็บเจ็บ มาคอสหน่อยหมด ออกมาแล้ว
สวย
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ไอ้ยา เออ
ต้องนางเขียร์ใช่ไหม
เดี๋ยวมดเดี๋ยวเดี๋ยวมดปิดซีหน่อยลูกนึง ไม่ให้มันได้ข่าวแล้วก็สโมกปิดซ้ายแล้วก็บายซ้ายเปต้าปืนมา
อ่า ปิดละปิดละ
เดี๋ยวเล่นห้อยให้
พี่เอ๋ยไปตีพี่เดี๋ยวผมเล่นเอง
อ่ะ
เข้าบีใช่ปะ
ผมจะไหนเข้าบี
โอเคโอเค
เดี๋ยวแฟด
เฮ้ยซ้ายใกล้
ตายก็ตาย
สวย
แปด
Revealing area.
หลัง
วิต้ามีแบบ
วางได้ปะ
ต้าลองขวาไปต้า
มีแท็บอยู่
วิต้าวางเสร็จนายดู window นะ
อ่า
Thirty seconds left.
ให้เรากลับวินโดว์ใช่ปะ ดับดอสองตัวทางดับดอสองตัว
อ่ะ รอเล็งอยู่
ปิด
อ่ะดูดับดออยู่ดูดับดออยู่
ผมดูเดี๋ยวมันดออยู่
เห็นแล้วนอนเนี่ย
มันก็
ก้าวเล่นกับมดในบอม
One enemy remaining.
เอาโดนเฉยสัตว์
เอาหมด
Attackers win.
แม่งเอา Viper มาเย็ดแม่ฉีกกดทุกตำราในไทย
เอ
ไม่เป็นไร
เอาน้องเสกมาด้วยอ่ะ
ทำไม
นี่อยู่นะ
เราใช้ skill เป็นโคตรดีเลยวะเมื่อกี้
ซ้อมเยอะ
ไอสัตว์ตอนซ้อมอย่าง เมา
I honestly don't know who the cipher on their side is.
ทีมเนี้ย นะ
เราอะ
เราเนี่ย
อ๋อ
A mystery.
ตัวทีมมัน
เฮ้ยเอาไง มีแฟร์สองลูก
มาละ
ว่าไปเลยว่าไปว่าไป
ไอ้ Viper มันยิงกำแพงตรงนี้
เฮ้ยซื้อปืนนี้ให้หน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวปาล์มเดือดๆให้
ไปก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ อ่ะ
เฮเว่นไปบี แผนเรา
อืมงั้นเดี๋ยวตันเปิดเบส
เขาง่ายอยู่ไม่มีคิวจอยไม่มี
แต่แบบ
มดบายเสร็จมดเดินหน้าบีกับวีต้านะ
เออสามสอง
อ่า
ค่อยๆนะไม่รีบ
เพราะมดเดินตามหลังตายแน่
สโมกตรงนี้ให้หน่อยนะมด
ได้ครับได้ครับ
เฮเว่นเดี๋ยวต่อไป
มดปลาปิดลบกว่านะลูกแรกอะ
เอาหน่อยเว้ย let's go
ไม่รีบไม่รีบ
Let's go bro
เอาเว้ย
พี่เดินเข้าสโมกของผมหน่อย เฮ้ยเชี่ย
กลางตัวอะไร
เฮ้ยตายไกล
ตัวอะไรตัวนั้น
มีแฟดบ้างมด
แล้วตัวนี้สองตัวตัวนี้
มีมี
ผม
สองตัว
แฟด
แฟดผมแฟดใกล้ให้
แฟด
Cage triggered.
แต่ว่าแต่ว่ากับ
บาย ต้าลองมดแป๊บนึงวีต้า มามามา
โอ้ยเชี่ยน้ำแข็งติดเลยแม่เอ้ย
อยู่อยู่บี
เฮ้ยห้องเหล็กห้องเหล็กห้องเหล็ก
อีกตัวมีตัว
รอรอรอเอาห้องเหล็ก
ห้องเหล็ก
เอาปะ
ถอย
เอาเอาเดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้เอาป่ะ
เอฟเอเอฟเอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องเหล็กถอย
อ๋อไม่เป็นไร
ถอยถอย
โซว่าอยู่ tower B แล้วก็ Viper A โทษเกมอ่ะ
ในสายตัวเดียวในสายตัวเดียวทุกคน
มันอีกตัวซีทีไป
โอ้
มันโดนน้ำแข็งไปไม่ได้
อ๋อ
ก็ลงซ้ายไปคนเดียวนะ
นั่นนะตีทีแล้วตีทีแล้ว
ผมวางให้เฮเว่น ผมวางให้เฮเว่นผมเจ็บ เฮเว่นผ่านมายัง
อย่าง
ยังครับดูอยู่
ไม่หมายถึงผ่านซีทีอะ
ไปผ่านได้ผ่านได้ไม่ผ่านได้
ไม่รู้ไม่รู้ ที่ปิดมุมก็
มันตุ๋ยได้ป่าวะเนี่ย
มาตุ๋ยตัวหนึ่ง
ผมวัดใจละ
พีทีตัวหนึ่งตุ๋ยตัวหนึ่ง
ตุ๋ยพี่หรือตุ๋ยฐาน
ตุ๋ยลบ
เออซีดีสองสองเลย
พี่เล่นจังหวะสุดท้ายเลยเวลาไม่ทันแล้วผมค้ายตัวนึง
One enemy remaining.
มันกด ไม่ลงไอ้เหี้ย
Last player standing.
วางเปิดติ๊กให้
สวย
แม่งกดน้ำแข็งไอ้เหี้ยไม่ได้ซื้อหอกไอ้สัตว์
เขาวิ่งมาเห็นปืนแล้วเขายิงไปซีทีป่ะ
ผมดูซีทีให้พี่เก้า
ติดกล้อง
They found my wire. Cage triggered.
ไวเปอร์เจ็บ ไป
สองตัวสองตัว หลัง
ได้ปืนสเปกเตอร์ไปคนหนึ่ง
Cage triggered.
แรม
แต่ฆ่าเราอะไรบอก
No.
ขวายตัวนึง
Last player standing. One enemy remaining.
ตัวนี้ไม่รู้
โอ้โดดกดบัตรไฟยิงร้อยห้าสิบหกดาวเมจ
เออ
ไอ้
แปลว่ามาหาเราหมดเลยเฮ้ยพี่ผมโดนแถบถอยด้วย
Cage triggered.
ก็ ลองเองเอง
Eagle eye.
ทะลุสโมกไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งร้อยสามสิบ
One enemy remaining. Last player standing.
เจ็บเจ็บ
เออ
มันก็ไม่เดินไอ้สัตว์กูก็ไม่ออก
มันอยู่ซีทีว่ะไอ
แถบแตก
อะไร ถอยกลับที่ดิ
Where is
เออ
ใกล้ไม่เห็น
ตัดเถอะ
เดี๋ยวซีทีไป มืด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 
เดินไวมันเดินตุ๋ยไวมันเดินตุ๋ยไว
ใต้บันไดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ กูโล
เฮ้ยต้อมีบอมต้อ
โอ้เจ็บหน่อย
กูเหลือสามสิบนะอยู่ลึกสุด
วิต้าเก็บมา
ทีทีตัวนึง
ปีเดินสองตัววิต้า
ตบได้หมด
One enemy remaining.
เอาตาย เฉย
Ten seconds left.
สุดท้ายแล้ว
Careful now.
เอารถระเบิดเฉย
One down.
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บหนึ่งดูนะมันโดนรถระเบิด
มีโซว่ายตัว
Seconds left.
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงล่าง
กี่ตัวกี่ตัว
One enemy remaining.
ไป
ตรงนี้บีเมน
รีเมน
สุดท้าย
ใช่ สวย
I will see you again.
โซว่าสแกนมา
เงียบ กลางเงียบมากเลยป้าไป
ก็
สแกนเอแรมนะสแกนเอแรม
ที่มีกล้องมันยังไม่ไอ้นี่
ยังไม่ผ่านไม่ผ่าน เฮ้ยจอจอจอ
ไม่มา เดี๋ยว
No more charges left.
ตามหมดปล่อยบีละ
อ่ะ เขาไม่โยกนะ ฝังไว้ให้
อ่ะ
เงียบว่ะ
They found my wire.
เฮ้ยพี่เออพี่ พี่
Cage triggered.
แถบแตกแล้ว
ล่างแล้ว
สองตัวพี่
สามตัวปะตรงเนี้ย
อุ๊ยเจ็บโดนเมนไปที
มันโดนมันสองตัว
สองตัวพี่สองตัว
รถสโมองหน้าบีเมนได้ปะ
ได้ได้ได้
Cage triggered.
โอ้โหสามตัวสามตัว
เข้าปะ เข้าเมีย
เอาบอกว่ายัดอยู่ตัวนึง แค่พี่
ปอมตาย
One enemy remaining. thirty
ใต้หอสุดท้าย
ไปตี
seconds left.
ไม่หอตาย เขาลอง เว้ย
Defenders win.
เด็กรอบ
เฮียไม่
น่าจะบ่ายโมงว่ะ
ไม่ต้องยิงเลย ดีดี